ทริปนี้จะพาไปรู้จักสกีรีสอร์ทที่ติด Top 5 ของโลก เราเดินทางไปที่ฮอกไกโดครับ ที่เมืองรุซุสึเมืองนี้ครับนักท่องเที่ยวเนี่ยน้อยมาก เป็นพิกัดที่พาลูกๆ มาลุยหิมะได้สนุกที่สุดอีกแห่งหนึ่งบนเกาะฮอกไกโด และที่พักของเราเนี่ยนะครับก็หรูหรากว้างสบาย สามารถนอนชมวิวภูเขาหิมะได้ชิลเหมือนอยู่บ้านเลย มาเที่ยวโรซุสึครั้งนี้ไม่ผิดหวังจริงๆครับ เริ่มห้องพักของเราครับ วิวสวยมากเลย The Well Rusutsu จริงๆ The Well เนี่ยเขาเคยมีอยู่นานแล้วที่นิเซโกะนะครับ แล้วก็ติดเป็นโรงแรมระดับโลกที่เป็นแบบ boutique hotel ของการเล่นสกีเลยนะครับ ซึ่งเขาเพิ่งมาเปิดใหม่ที่โรซุสึเปิดได้ 2 ปี เราเนี่ยก็เลยจะมาบอกว่าที่เนี่ยมันเหมาะกับครอบครัวนะครับ เพราะว่า The Well เนี่ยเป็นลักษณะของอพาร์ตเมนต์ มีห้องนั่งเล่น มีโซนปาร์ตี้ มีครัวให้เราทำอาหารกินกันเองได้ ที่สำคัญคือวิวมันเป็นแบบนี้ชอบไหมนิชา วิวสวยไหม วิวสวยไหมนี่คุณอยากเล่นอะไรบ้างอ่ะนี่เล่นอะไรบ้าง
เล่นสนุก
เล่นหิมะเหรอ แต่ตอนนี้เราพาคุณผู้ชมไปดูก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง เขาเรียกว่า ฮะ
หมอปลา
ไม่ใช่ จะเป็นคล้ายๆ fireplace หนาวๆ หิมะตกผิงไฟ เจ๋งปะ ล่ะ
We're not outside.
But inside it's okay ก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องทางโน้น แต่ว่าที่ชอบเลยว่าพอเป็นอยู่อย่างนี้ปุ๊บ เขาจะมีที่ให้เราซักผ้าด้วย ห้องนอนก็หรูหราอยู่สบายเตียงนุ่มมาก มาถึงปุ๊บนะครับ ลูกสาวผมนะครับ เจิมกันแล้วนะครับ ทั้งสองคนนะฮะ เจิมยังสำเร็จไหมฮึบทำไมเล่า
ใครให้นั่งคีบเด็ก
ก็เดี๋ยวไปปุ๊บเดี๋ยวก็ใส่นี้ไปเด็กมันไม่ได้อะไร
มันน่าเกลียดคุณจ๋ามันเป็นเด็กผู้หญิงแทนคอร์สก็นั่งดู
แม่บน
อะไรทิชาไปบอกแม่บ่นทำไมล่ะลูก เอ๊แม่เขาก็พูดไปเรื่อยลูกเขาเป็นคนพูดไปเรื่อย คุณแอนห้องเป็นไงครับ
อันนี้เป็น master นะคะ คือจริงๆมีหลายห้องแต่ว่า
ยังใหญ่
เตียงใหญ่ก็นอน4คน แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวต้องมีคนไปนอนกับพี่เวียงคนหนึ่ง
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดชีวิตมาเที่ยวมึงมาเที่ยวมึงไม่ต้องเครียด
ได้
เครียดอะไรมาเที่ยวมานั่ง อะไรเนี่ยตึงเลิกเหรอเห็นไหมลูกยังขำเลยเห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหมมาถึงไงไปอาบน้ำอีกแล้วแต่นี่จะนั่งดูวิวอาบที่บ้านก็ได้ใช่ป่ะอาบน้ำอ่ะ มาถึงแล้วก็ต้องมาเที่ยวดิขำกับแม่ ขำแม่ ขำแม่ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำอยู่กับจ้าไม่ต้องอาบน้ำดีป่ะ
นอกจากห้องพักจะสะดวกสบายแล้วนะครับ ที่ The Well Rusutsu นี่นะครับยังมี Locker Room นะครับที่เป็นโซนให้เราได้เก็บอุปกรณ์สกีของเรานะครับเราสามารถแต่งตัวใส่อุปกรณ์สกีของเรา แล้วก็ ski in ski out ออกจาก The Well เข้าสู่ลานสกีของโรซุสึได้เลย เล่นสกีเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาออนเซ็นผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันได้เลย
ที่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมาก เพราะว่า เป็นสถานที่ที่เขาออกแบบมาให้เป็นสกีรีสอร์ทสำหรับครอบครัว
อีกหนึ่งไฮไลท์ของ The Well Rosusu ก็คือเราสามารถเดินทะลุไปที่ Rosusu Resort ซึ่งที่นั่นมีสวนสนุก indoor สำหรับเด็กๆ มีม้าหมุนที่เปิดให้บริการตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง2ทุ่ม มีร้านตู้เกมที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยนะครับหมดเงินภายในพริบตา และบริเวณโซนพลาซ่าเนี่ยนะครับก็ยังมีร้านค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของ souvenir ร้านขายอุปกรณ์สกี หรือให้เช่าอุปกรณ์สกี ถ้าเผื่อใครไม่มีอุปกรณ์มาเนี่ยก็สามารถมาเช่าได้ที่นี่เลยนะครับ และก็ยังมีโซนที่เป็นร้านอาหารนานาชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่น หรือไม่ว่าจะเป็นฟาสต์ฟู้ดต่างๆเนี่ยก็มีให้บริการสำหรับวันนี้ครับผมเลือกที่จะพาครอบครัวเนี่ยนะครับไปกินอาหารญี่ปุ่นครับเป็นสไตล์ซุกี้ยากิมีเนื้อญี่ปุ่นคุณภาพดีให้บริการเรา โอ้โห มาญี่ปุ่นต้องกินเนื้อแบบนี้ครับพวกเรา การพาครอบครัวมาที่โรซุสึเนี่ยนะครับกิจกรรมหลักก็คือกิจกรรมหิมะ กิจกรรม outdoor ฉะนั้นวันนี้ครับจะมารีวิวให้ดูว่าที่นี่มีสถานที่ไหนบ้างที่เราสามารถพาลูกของเราเนี่ยไปทำกิจกรรม outdoor กับหิมะได้
นี่ทำอย่างนี้ได้ด้วยนะอย่างเงี้ยเห็นปะ อ่ะไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปถอด
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวลงรถไฟก่อนเดี๋ยว นี่เอาอุ่นๆป่ะที่แม่บอกอ่ะใส่มือเอาป่ะ
หนูอยากเอาอุ่น
ไม่อยาก นี่แหละปัญหาของลูกเล็กไม่ชอบใส่หลายๆชั้น ยังไม่เคยครั้งแรก
วันนี้ผมตั้งใจจะพาลูกๆเนี่ยนะครับไปเล่น Snow Rafting ครับ แต่การที่เราจะเดินทางข้ามไปที่ Snow Activity Land ได้เนี่ย เราจะต้องนั่งรถไฟโมโนเรลข้ามฝั่งไปครับ เป็นยังไงตามไปดูกันเลย
แล้ววันนี้หนูต้องเล่นนั่งเรือให้เขาลากไปในหิมะเอาไหม เอาไหมอ่ะ
เมา
สนุกนะ ทำไมอ่ะสนุกนะจะได้ไปกับแม่นะ
การเดินทางไป Snow Activity Land จาก The Well เนี่ยนะครับเดินทางได้ 2 ทางครับ ทางแรกก็คือการนั่งรถไฟโมโนเรล และก็อีกทางหนึ่งก็คือการนั่งกระเช้าข้ามไปครับ สะดวกสบายมากๆครับ
โอ้นี่นะ นุ่มป่ะ นิ่มป่ะ
เฮ้ยลบเฮ้ยลบ เฮ้ยอ้าว ไปหักแขนเขาทำไม
กิจกรรมเราจะเล่นเป็นแบบ snow rafting นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆห่วงยางแล้วก็เอา snowmobile ลากไป
ดึงเลยดึงดึงเลยโอ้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 
ยังไงคะ มันไหมจ๋ามันไหม เป็นยังไงบอกเป็นยังไง มามีโนแล้วมามีไม่ไหว เออมันดีมันดีอันนี้ไม่เคยทำ เขาขับเก่งดีอ่ะมีแบบถอยหลังด้วยมีหมุนเป็นโดนัทอย่างนี้เลยนะ
เหมือนเล่น banana boat
เออเหมือนเล่น banana boat
แล้วแบบอันนี้คือแบบมือหนึ่งของเกาะล้านเลยคนเนี้ย
เออคนเนี้ยโอ้โหพวงอย่างนี้เลยอ่ะ
คนนี้คือมือหนึ่งของเกาะล้านเลยเมือง
หนูแบบ
ไอ้กี้
นอกจาก Snow Activity Land ที่เราสามารถพาครอบครัวไปเล่นหิมะได้แล้วเนี่ยยังมีลานกิจกรรมเครยอนชินจังพาร์คครับซึ่งเป็นลานกิจกรรมที่เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นค่าเข้าคนละ 1,300 เยนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เล่นได้ทั้งวันเลยภายในลานกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้เรายืมครับไม่ว่าจะเป็น sled tubing จักรยานหิมะและอุปกรณ์ของเล่นอีกมากมายให้เด็กๆเนี่ยได้เพลิดเพลินกันได้ทั้งวันครับ
เดี๋ยวคราวหน้าหนูลงคนเดียวเอาไหม เอาไหม
อือฮึ
ไออันที่จ๋าถือให้เมื่อกี้อันเล็กๆเอาปะลองดูไหม ถ้าคว่ำก็ไม่เป็นไรนะก็กิ้งกิ้งไปโอเคปะ
หนูว่าไม่กินอ่ะ
หนูไม่อยากกิ้งใช่ไหมแบบพี่ชาแบบเมื่อกี้พี่ชากิ้งตุ๊บตุ๊บเลยเห็นปะให้จ๋าจะนั่งด้วยป่ะหรือจะไปคนเดียว
ไม่คนเดียว
ฮะ
ไม่คนเดียว
เล่นคนเดียวเหรอ เล่นคนเดียวจริงอ่ะ เล่นคนเดียวจริงอ่ะ มันเร็วนะ
ก็จะไปเลยไป
ให้จ๋าปล่อยเหรอ
ปล่อย
จะไปคนเดียวเหรอ
ก็ไปอ่ะ
ฮะ
ก็1 2 3
เก่งมาก เก่งมากเฮ้ย มันติ้วเลยเว้ยเว้ย ไปเว้ย มันไหม
พอเด็กๆได้สนุกกับเครยอนชินจังพาร์คกันเต็มที่แล้วนะครับที่นี่ก็มีเครยอนชินจัง Kids School ให้ได้ลองลงเรียนคอร์สสกีกันอีกด้วยซึ่งจะจ่ายเพียงคนละ 11,000 เยนซึ่งราคานี้รวมอุปกรณ์สกีชุดกันหิมะรองเท้าสกีคือจ่ายเงินครั้งเดียวเนี่ยได้ครบเลยเด็กๆนี่นะครับก็จะได้ warm up นะครับได้ฝึกฝนการยืนการทรงตัวการเดินบนรองเท้าสกีกันก่อนแล้วก็ได้ฝึกบน slope สกีจำลอง indoor นะครับหลังจากนั้นเมื่อเรียน indoor กันครบ1ชั่วโมงแล้วเขาก็จะพาน้องๆเนี่ยนะครับออกไปเจอหิมะของจริงได้ไปเล่น slope ทางด้านนอกครับซึ่งน้องลิชาแล้วก็น้องลิสาเนี่ยตั้งใจเรียนกันมากๆเลย ที่โรซุสึนี่นะครับเป็น1ใน 5 ของลานสกีที่ดีที่สุดในฮอกไกโด ซึ่งที่นี่มีภูเขาทั้งหมด 3 ลูก ลูกที่ใหญ่ที่สุดก็คือ Mount Isola และ East Mountain ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันออก ส่วน West Mountain เนี่ยนะครับจะเป็นภูเขาลูกที่ติดอยู่กับ The Well โรซุสึของเรา ไฮไลท์ก็คือว่าสถานที่แห่งนี้ครับมีทั้งหมด 37 run นะครับให้เราสามารถเลือกเล่นได้ ซึ่งเป็น run สวยๆ ยาวๆ ข้อดีของลานสกีที่โรซุสึก็คือว่าที่นี่ครับคนน้อยมากๆ ด้วยความที่สถานที่แห่งนี้มันใหญ่นะครับทำให้นักสกีเนี่ยถูกกระจายไปในหลาย ๆ เส้นทาง ใน slope ที่เราไปเล่นเนี่ยนะครับ เราจะไม่ได้เจอกับนักสกีที่พลุกพล่านนะครับทำให้เรามีอิสระในการเล่น แล้วก็เส้นทางในแต่ละ trail ของที่นี่เนี่ยนะครับค่อนข้างท้าทาย แล้วก็มีความสนุกให้เราได้เล่นด้วย
โอ้มันตรงนี้มัน นี่มันวู้ฮู้ วู้ฮู้ มันตรงนี้มันแล้ว วู้ฮู้ออดใต้ต้นไม้ โอ้ เจ๋ง ตรงนี้เรารู้สึกว่าผมจะมาคนเดียวละ ตายละ เพื่อนที่มาด้วย ตามมาไม่ทันแล้วก็ผมหลงเข้ามาอยู่ในป่าคนเดียว ยุ่งละ ยุ่งละ เราต้องลงไป ให้ถึงร่องนั้นแล้วก็ตัดออกไปให้ได้โดยที่ ไม่ให้เราติดหล่มนะครับ ถ้าติดหล่มแล้วเราก็น่าจะติดนะ ไหลให้ได้ ไม่รู้มาทางไหนแล้วตอนนี้ เบ เบ ไป มาแล้วก็ต้องไป อันตรายนะครับ อันตรายนะครับห้ามเลียนแบบพฤติกรรมนี้นะครับ พฤติกรรมเสี่ยงนะครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ยุ่งแล้ว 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 ออกไปให้ได้ โอ้ ผมหลงเข้ามาอยู่ในป่าคนเดียว ยุ่งแล้ว เบ เบ ตัดออกไปตรงนี้ได้ครับ ไปตรงนี้ ตรงนี้ ไปให้ถึง ไปให้ถึงไปให้ถึง ไปถึงออกมาทางนี้ได้ ทางนี้คือมีทางออกครับ เราต้องออกไปให้ได้ ห้ามหยุด ห้ามหยุด ไป ไป วู้ เย้ในที่สุดเราก็ออกมาได้ เจอ slope แล้ว โอ้ย รอด เป็นไงเป็นไงเข้าป่าเมื่อกี้
สนุกมากสนุกว่าเข้าป่าก็ตื่นเต้นดีเพราะไม่รู้ทางออกตรงไหนเย็ดเค
เมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วผมอยู่คนเดียวนึกว่าพวกคุณแม่งทิ้งผมแล้ว
แล้วพี่ผมอ่ะครับไปแต่กิ่งไม้แล้วหัวไม่มีหมวกอ่ะโอ
โอ้โห้
หน้าลูกลอยมาเลยอ่ะ
ทำไปทำไมใช่ไหม
หัวแม่งลอยมาหมดเลย
นี่แหละมา
หน้าเมียล่ะหน้าเมีย
กับ Viewfinder ก็ต้องถูกพาเข้าป่าไปเชือดแบบนี้แหละครับ
แล้ว เมียอยู่ข้างๆ
<laughs> โอ้แต่มันนะเมื่อกี้นะ
โอ้มัน
single track ต้องมุด
คือแม่งมีจุดเดียวรูเดียวไม่เหลืออะไร
ถ้ามึง
คือแล้วต้อง
แล้ว
shoot ตามรอยเข้าไปอย่างเดียวอะ
ถ้าไม่ชูดติดอยู่ตรงนั้นแน่นอน
อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่โรซุสึก็คือว่าที่นี่มี night ski ครับ ซึ่งเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่ที่ใช้เวลากับการพาลูกไปทำกิจกรรมทั้งวัน ตอนเย็นๆแบบนี้เมื่อหมดกิจกรรมของลูกแล้วเนี่ย เราก็สามารถหนีขึ้นมาเล่น night ski แบบนี้ได้ครับ ซึ่งเขาเปิดให้บริการถึง 2 ทุ่มบริเวณ West Mountain ซึ่งอยู่ใกล้กับที่พักเวลโรซุสึของเรา อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาพักที่ The Well โรซุสึครับ
ที่เรารู้สึกเขามี night ski ด้วย
ใช่ดีมากเลยเพราะว่า
กว่าจะเลี้ยงลูกเสร็จกว่าแม่จะไปเฝ้าลูกเรียนสกีกว่าจะเอาลูกไปเล่นม้าหมุนกว่าจะเอาลูกขึ้นไปบนห้องกล่อมลูกหลับ
ก็มืดพอดีกว่าแม่จะได้เล่น
อ่ะแม่เล่นให้เต็มที่เลยแม่ทำไมมาทางเนี้ย
ชีวิตมนุษย์แม่ เอาก็แกบอกให้มาทางนี้
จริงไปทางนู้นดีกว่าเดี๋ยวตัดไปนู้นดีกว่าสีแดงไปแล้วไปขึ้นอันเดิมตัดขวาเนี่ยตัดเข้าป่าเนี่ยไปนิดนึง
อ้าว โอ้ย
โอ้ตรงนี้สวยถ่ายรูปให้ แม่ เดี๋ยวนะโอ้โหแม่ไม่รอเลยอ่ะแม่ไม่รอเลย เก่งมาก สุดยอด
EP ต่อไปครับ บ้านเราจะพาไปเที่ยวนิเซโกะกันต่อ ใครที่วางแผนจะมาเที่ยวในปีต่อๆไป อย่าลืมติดตามกันนะครับ
สมมุติว่าเราเข้ามาแล้วมันติดในหิมะแบบนี้นะ
ขอขอบคุณ นิสเด Japan Origami Destination